อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ผม kru chai นะครับก็มาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับนะผมดีใจมากนะครับที่มาพบกับเพื่อนๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเองก็อยากจะไลฟ์สดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ยังไม่พร้อมก็ขอท้ายเดี๋ยวไปพลางๆนะครับนะแก้กัดไปก่อนนะครับ ถามว่าวันนี้เนี่ยที่ผมจะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับก็คือเรื่องเดิมนะครับนะเรื่องแอป shop genix นะครับถามว่าวันนี้ทุกคนที่รู้จักกันเนี่ยไม่ว่าเพื่อนที่รู้จักหรือไม่รู้จักเนี่ยมีแอป shop genix ใช้หรือไม่ครับ ถามว่าวันนี้เนี่ยผมมองเห็นอะไรใน shop genix นะครับ นะซึ่งวันนี้เนี่ยที่ผมตัดสินใจจริงจังนะเพราะผมไม่ได้มองธุรกิจ shop genix เป็นธุรกิจเล็กๆนะครับนะตามที่เพื่อนไล่คนคิดนะครับผมมองเห็นว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจร้อยล้านพันล้านนะครับ เห็นถึงโอกาสเห็นถึงความเจริญเติบโตของธุรกิจนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนการมาศึกษาธุรกิจเพื่อนจะเข้าใจว่ามันเติบโตปลือเพื่อนลองกินเล่นะครับ วันนี้ shop genix เปิดมาแก่4 เดือนนะครับมีคนสมัครใช้บริการแล้ว200,000 คน นะครับนะจาก4 เดือนที่ผ่านมานะครับ200,000 คนนี่ถือว่าไม่น้อยนะครับ นะเติบโตเดือนละ50,000 คนนะครับแต่ตอนนี้ตั้งบริษัทเองเนี่ย เขาก็ตั้งเป้าเหล่านะครับว่าในปี2 ปีข้างหน้าเนี่ย shop genix จะต้องมียอดสมัครยอดดาวน์โหลดไปจ่ายนี่ประมาณ70 ล้านคน นะครับ ถึงมันจะไปเทียบเท่ากับแอปที่มาก้าวรวมนะครับซึ่งตอนนี้ประมาณ20 กว่าแอปแล้ว นะโดยเฉพาะแอป Shopee แอป Lazada ที่เรารู้จักกันดีนี่เราจ่ายกันทุกวันนะครับไม่ถือว่าได้เล่นนะแต่จ่าย Shopee Lazada นะครับแต่เลี้ยงกันตามตรงนี่ถือว่าได้เล่นก็ว่าได้นะครับ แต่ตามว่าทำไมวันนี้เรายังมองไม่เห็นโอกาสตรงนี้นะครับ เพราะว่า shop genix เนี่ยมันก็จะเติบโตไปกับ Shopee Lazada เหมือนกันนะครับเติบโตไปกับแอปอื่นๆเติบโตไปกับ Big C เติบโตไปกับ Watsons นะครับเติบโตไปกับสายการบินการท่องเที่ยวต่างๆทุกอย่างนะครับอันมันจะเติบโตไปด้วยกันนะครับ ตามเปิ่นๆว่าวันนี้ดีไหมครับถ้าหากว่าเราทุกคนเนี่ย เป็นกลุ่มแรกของประเทศไทยนะครับที่จะมาสร้างรายได้รวมกันกับแอป shop genix นะครับอันนั้นเปิ่นๆนะครับรีบตัดสินใจนะครับการมาศึกษาระบบของ shop genix นะครับว่ามันสร้างรายได้ได้ปันปลือซึ่งวันนี้เนี่ยผมเองก็ได้พิสูจน์นะครับในการศึกษาเรียนรู้ shop genix ในประมาณ2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมรับรายได้อยู่20,000 กว่าบาทแล้วนะครับนะจะก้าวทุกวันหรือไม่ก้าวทุกวันมันก็ต้องเบิ่นว่านะครับในช่วงศึกษาเรียนรู้ ยังไม่ได้รู้จริงจังเต็มที่ที่นั้นแต่หากว่าจริงจังเต็มที่นี่คงจะมากกว่านี้เลยนะครับอันนั้นเพื่อนเนี่ยนะครับลองมาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็สร้างรายได้ไปด้วยกันให้เป็นกลุ่มแรกของประเทศไทย นะครับ แล้วคอยมาเล่กันว่าในปี2 ปีข้างหน้าเนี่ย เราจะตั้มได้คนละกี่บาทนะครับใน40 ล้านคนที่ shop genix ตั้งเป้าไว้เนี่ย จะมีคนมาอยู่กับทีมของเราสักกี่คนนะครับนะปีทุกกันแลสักปีต้องปีนะครับนะเปิ่นทุกคนนะครับฝากถึงเปิ่นทุกคนกันนะครับว่า ลองกามาศึกษาระบบของ shop genix เล่นะครับว่าในการ shop จ่ายได้คืนนี่มันจริงไหมแต่วันนี้ผมพิสูจน์เลยว่ามันได้จริงนะครับนะผมก็ฝากเพื่อนทุกคนกันนะครับสวัสดีครับ